พ่อใหญ่พ่อใหญ่ให้อีหลาถามนะนี่
สิถามหยังไรอีนางพ่อใหญ่เฮงมาแต่เฮ็ดงานเมื่อยๆนี่แหม
โอ้ยได้ยินข่าวว่าลูกเป็นครูถามภาษาอังกฤษนี่แล้ว
โว้ยภาษาภาษาอังกฤษพ่อใหญ่ได้เกียรติหาพุ่น
ปาดโธ่
ลูกมันก็เก่งได้พอแล้ว
เอาสิถามเด้อบัดนี้เด้อ
เอาถามมาเลยอยู่ในหมองไปแล้ว
สาวนะ
โอ้ยสาวนาตัวกระบูจักไปละ farmer
Wow. หมอเดี๋ยวบัดหมอหมอ
หมอกับด็อกเตอร์
ปาดพ่อใหญ่คือเก่งเถอะวะเอาพ่อเด้พ่อพ่อ
พอ
เออ
father
บื้ยแม่แม่
แม่ก็ mother สุดยอดบ่
สุดยอดเถอะวะ
แต่สัตว์ลูกสิได้เป็นครูบ่มันได้น้ำพอนี่แหละพอมันเก่งเนาะ
พระได้บ่ได้พระบ่
พระ <coughs> เหลืองเออเฮ้อ
ฮะ
เหลืองเออเฮ้อ
พระแปลว่ายังสั้นติภาษาอังกฤษ
โว้ยก็ตั้งสั้นแล้วเนาะ
ป้า